Oh!
Hello.
ตลอดประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์มีเรื่องราวมากมายที่ได้ถูกนำมาเล่า แต่มันมีไม่กี่เรื่องที่ยังคงยิ่งใหญ่ และมีความสำคัญทั้งทางวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมภาพยนตร์เท่ากับเรื่องราวของ Snow White กับคนแคระทั้ง เจ็ด แต่ในยุคนี้ที่ฮอลลีวูดและดิสนีย์พยายามแก้ไข และทำให้นิทานคลาสสิกเหล่านี้มานำทันสมัยมากขึ้น เพื่อให้มานำเข้ากับคนในยุคนี้ได้มากขึ้นเราอาจจะต้องกลับมาถามกันว่าทำไม Original Snow White มันถึงได้พิเศษขนาดนั้น และนี่ครับคือเรื่องราวของ Snow White กับคนแคระทั้ง เจ็ด ก่อนที่ Snow White จะกลายเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่โด่งดัง มันคือเรื่องเล่าที่ถูกส่งต่อผ่านตำนานพื้นบ้านที่ถูกบันทึกครั้งแรกโดยพี่น้องกริมในปี หนึ่งแปดหนึ่งสอง ในช่วง หนึ่งเก้าสามศูนย์ ครับ เทพนิยายมักจะถูกทำออกเป็นแอนิเมชันตอนสั้นๆ แต่วอลต์ดิสนีย์กลับมีวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้น เขาต้องการทำให้ Snow White กับคนแคระทั้ง เจ็ด กลายเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องยาวเรื่องแรกของโลก สำหรับคนส่วนใหญ่ในตอนนั้น มันฟังดูเป็นสิ่งที่โคตรจะบ้า แอนิเมชันในตอนนั้นเป็นแค่เรื่องสั้นๆ หรือเรื่องเลียนแบบตลกๆ ที่คนดูแค่ไม่กี่นาที ซึ่งมันทำให้ความคิดที่ทำแอนิเมชันเรื่องยาว เก้าสิบ นาทีนั้น คือสิ่งที่ไม่มีใครเคยคิดที่จะทำมาก่อน หรือบ้าขนาดนั้นที่จะลงมือทำมัน หลายคนเชื่อว่ามันต้องล้มเหลวอย่างแน่นอน ใครจะไปนั่งดูแอนิเมชันการ์ตูนยาว เก้าสิบ นาทีกันครับ วอลต์ดิสนีย์ตลอดระยะเวลานั้นได้ถูกเตือนว่าเขากำลังทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา เพราะความฝันของเขานั้นมันไม่สามารถเป็นจริงได้ มันถึงได้เรียกว่าความฝัน แต่ใครจะไปหยุดวอลต์ดิสนีย์ผู้ซึ่งเชื่อมั่นในคำพูดตัวเองว่า if you can dream it you can do it ถ้าคุณกล้าที่จะฝัน คุณก็ย่อมทำมันได้ และแล้วเขาก็ได้ลงมือทำมัน สิ่งที่วอลต์ดิสนีย์ได้ทำคือการนำเอาเทคนิคใหม่ๆ ที่ยกระดับการสร้างแอนิเมชันให้มันสูงขึ้นกว่าที่เคยมีมา เขาได้นำเอาเทคนิค Cel Animation มาใส่ ซึ่ง Cel Animation ครับ ก็คือเทคนิคการวาดตัวละครบนแผ่นเซลลูลอยด์ใส และวางทับบนฉากหลังที่วาดไว้แล้ว เพื่อช่วยให้การเคลื่อนไหวดูลื่นไหล และมีรายละเอียดที่สมจริง โดยที่คนทำไม่ต้องวาดใหม่ทั้งฉาก ซึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับคือความรู้สึกแบบภาพยนตร์ ที่ในตอนนั้นสื่อของแอนิเมชันยังไม่สามารถมอบให้กับผู้ชมได้ มันก็เลยทำให้ Walt Disney ได้นำเอา Multiplane Camera เอาเข้ามาใส่ในงานนี้ เป็นเทคนิคที่จะแยกองค์ประกอบฉากหน้าและฉากหลังออกเป็น layer ต่างๆ ที่แตกออกจากกัน ที่จะทำให้เกิดภาพลวงตาของการเคลื่อนไหวของกล้องผ่านพื้นที่ สาม มิติ อย่างเช่น การเคลื่อนไหวผ่านป่า หรือการเปลี่ยนมุมกล้องของตัวละคร ที่คนทำสามารถทำได้ผ่านเทคนิค Multiplane Camera นอกจากนี้ครับ Walt ก็ยังได้นำเอาเทคนิค Rotoscoping หรือการนำเอา footage นักแสดงจริง มาไล่เส้นทีละเฟรม เพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวของตัวละคร โดยเฉพาะ Snow White ที่ดูสมจริงยิ่งขึ้นกว่าเมื่อก่อน นอกจากการพัฒนาด้านภาพแล้ว ดิสนีย์ยังเป็นผู้บุกเบิกแนวทางใหม่ในการออกแบบเสียง และการเล่าเรื่องในแอนิเมชัน ในขณะที่การ์ตูนสั้นยุคก่อน มักใช้เสียงประกอบที่เกินจริงเพื่อสร้างอารมณ์ขัน Snow White กลับใช้เสียงเพื่อสร้างโลกที่สมจริง และเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก การพากย์เสียง voice over
I'm wishing, I'm wishing.
ดนตรีประกอบ score และเสียงประกอบต่างๆ Foley ที่ช่วยทำให้โลกนี้ดูมีชีวิตและสมจริงมากขึ้น จนผู้ชมรู้สึกผูกพันกับเรื่องราวที่ตนกำลังดูอยู่ นวัตกรรมเหล่านี้ครับ มันได้ทำให้แอนิเมชันมันมีความสมจริง อารมณ์ และการเล่าเรื่องในระดับที่ในตอนนั้นมันไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน เทคนิคเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้ Snow White กลายเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องยาวเรื่องแรกของโลก แต่ยังวางรากฐานสำคัญให้กับแอนิเมชันยุคใหม่ Snow White กลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในประวัติศาสตร์เมื่อเปิดตัวครั้งแรก โดยทำรายได้ทั่วโลก แปด ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นจำนวนที่มหาศาลมากในช่วงเวลาเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ The Great Depression หากปรับค่าเงินในปัจจุบัน มันก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ทำให้มันเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาล ความสำเร็จนี้ช่วยสร้างชื่อให้กับ Walt Disney และกลายเป็นรากฐานสำคัญสำหรับ Walt Disney Studios ซึ่งในแง่คำวิจารณ์ ผู้ชมต่างตะลึงกับแอนิเมชันที่ล้ำสมัย ตัวละครที่น่าประทับใจ และความลึกซึ้งทางอารมณ์ของเรื่องราว ภาพยนตร์ฉายรอบปฐมทัศน์ที่ Carthay Circle Theater ในลอสแองเจลิสได้รับเสียงปรบมืออย่างกึกก้องจากผู้ชม ในขณะที่หลายๆคนในวงการยอมรับว่ามันเป็นหมุดหมายที่สำคัญของวงการภาพยนตร์ ซึ่งในยุคนี้หนึ่งในสิ่งที่หลายๆคนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องราวของ Snow White คือตัวละครของ Snow White ถูกมองว่าเป็นตัวละครที่อ่อนแอ ซึ่งในยุคที่กระแส woke มันมีอิทธิพลอย่างมากในการทำหนังและเรื่องราวต่างๆ มันก็ทำให้ผู้ชม นักแสดง และคนทำหนังยุคใหม่ มักมองเธอเป็นแค่เด็กผู้หญิงที่ทำความสะอาดบ้าน ร้องแต่เพลง ไม่มีเป้าหมายในชีวิต และรอแค่ผู้ชายไปวันๆแต่จริงๆแล้ว Snow White ไม่ใช่แค่เรื่องราวเจ้าหญิงคนหนึ่งที่รอให้เจ้าชายมาช่วยชีวิต แต่เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ยึดมั่นในความดีของเธอ แม้ต้องเผชิญกับความโหดร้ายของชีวิตก็ตาม เธอสอนเราว่าความเมตตาไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนคนรอบข้างได้ เธอไม่ได้แค่ทำความสะอาดบ้านของคนแคระทั้งเจ็ด แต่เธอยังนำเอาความอบอุ่น และความรักเข้ามาในชีวิตของพวกเขา ทำให้พวกเขารักและปกป้องเธอเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน ความแข็งแกร่งของ Snow White อยู่ที่การไม่ยอมให้ความโหดร้ายเปลี่ยนหัวใจที่บริสุทธิ์ของเธอไป การพยายามเปลี่ยน Snow White ให้กลายเป็นผู้นำหญิงที่แข็งแกร่งแบบที่คนยุคใหม่นิยม อาจจะทำให้เราลืมแก่นแท้ของเรื่องราวเรื่องนี้ไป แล้วหากมันเป็นแบบนั้น เรายังจะเรียกเรื่องนี้ว่า Snow White ได้อีกหรือเปล่าครับ เพราะ Snow White ไม่จำเป็นต้องถือดาบหรือออกไปสู้รบเพื่อพิสูจน์ว่าเธอแข็งแกร่ง เธอมีเป้าหมายในชีวิต และนั่นแหละครับ คือเหตุผลที่ทำไมเรื่องราวของ Snow White ยังคงมีความหมายต่อผู้ชม ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย เพราะมันสอนเราโดยเฉพาะเด็กๆ ให้เชื่อในพลังของการมีเมตตา และเข้าใจว่าความรักคือพลังที่ยิ่งใหญ่ แม้บางครั้งมันอาจจะฟังดูเชยไปบ้าง แต่เรื่องราวเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นตัวอย่างที่ทรงพลัง ในการนำเสนอสิ่งเหล่านี้ออกมาผ่านสื่อของแอนิเมชันที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน ในฐานะภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องราวเรื่องแรกของโลก เรื่องนี้ได้ปฏิวัติวงการแอนิเมชันและภาพยนตร์ไปตลอดกาลและยังทิ้งสิ่งที่สำคัญที่สุดเอาไว้ Story เรื่องราวครับ เรื่องราวที่แฝงไปด้วยความหมาย เป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเรื่องราวที่สร้างมาจากหัวใจ และจินตนาการสามารถยืนหยัดเหนือกาลเวลา ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนก็ตาม ถือเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ ซึ่งความสำเร็จนี้มันพิสูจน์ให้เห็นอีกว่า แม้ในยุคที่เศรษฐกิจจะตกต่ำเพียงใด ความฝันก็สามารถทำให้เราก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้ ถ้าหากเรามีความกล้ามากพอที่จะไล่ตามความฝันนั้น Dreams can come true if we have the courage to pursue them.